สวัสดีครับ พบกับผม Blue Sailboat นะครับ ในวันนี้ก็จะมาเล่น Battlefield สาม นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ หก ใช่ วันนี้วันที่หก หก หก June มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ Battlefield เมื่อวันที่ เอ่อ ไม่เกินวันที่สี่ เดือนนี้เนี่ย มันปล่อยให้โหลดฟรี โอ้ย มันปล่อยให้โหลดฟรี ไม่คิดเงิน นะครับ กินผลไม้อยู่ ลุกเลย เรียบร้อยนะครับ อยู่ได้ปะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่ครับ เพิ่งโหลดมาครับ แต่เล่นเป็นครับ เลยอยู่อันดับสี่ แต่ว่าเยอะน้อย เนี่ยได้ยินเสียงทางขวานะครับ ขอดู โอ้โห เยอะ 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 เยอะจริงนะครับ อืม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  เอาเราพิมพ์อะไรไป ตอนนี้ผมใช้ เอ็ม หก เอ็ม สิบหก เอ สาม อ้อยจมูก เอ็ม สิบหก เอ สาม ติดกล้อง holographic หรือที่เรียก กันว่า เรียกกันได้หลายอย่างนะ ผมเรียก holo เลยกัน โอเค holo นะครับ ติดติด grip foregrip เป็น grip หน้าสำหรับจับเพื่อเพิ่มเพิ่ม accuracy หรือว่าความแม่นยำ โอเค Let's go to ลุย เก่งเหรอน้องเก่งเหรอ อุ้ยมัน Q Q S ยัดยัดยัดไปไงครับ กด G ระเบิด ปึ้มได้คิวหนึ่งอ่ะ เห็นไหม ปิงเยอะสุดเลยนะครับ ทางเกม สามร้อยยี่สิบเจ็ด เพิ่งเล่นนะคะ เพิ่งเล่น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นซองโชว์อ่ะ ผมจะเล่นซองโชว์ อย่า อย่า เจ็บ กูเจ็บ บอกว่าเจ็บ บอกว่าเจ็บ grenade นะครับ มันร้องแล้ว ร้องโดน ไม่ตาย ไม่ไม่ไร ไม่ไร เอาใหม่นะครับ <coughs> อ่ะเก่งลูกเก่ง ผมติดกล้องโฮโล อ่ะ Enemy Kill ได้แล้วนะครับ ปืนนี้เล่นดีครับ ถ้าถ้าฝีมือคนเก่งนะ ปืนนี้เล่นดีมาก มากเลยแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถรถสเปคที่ผมใช้เล่นเกมเนี่ยครับ ว่าเป็น โอ้ยแรมแปดกิก bus แรมหรือว่า speed เป็นอยู่ที่หนึ่งหนึ่งแปดหกหกเป็นแรม overclock นะครับสองตัว เอ่อ ตัวนี้เป็น G Skill นะครับ แบรนด์ G Skill รุ่น Sniper เป็น สองตัวครับ สี่ สี่คูณสอง เป็นแปดกิกะไบต์ เมนบอร์ด ASRock นะครับ แซด แปดสิบเจ็ด Extreme หก หรือ Extreme หก มี A-Style เต็มรูปแบบนะครับ โอเค การ์ดจอผมใช้เป็น เอ่อ เอ็ม เอส ไอ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดหกศูนย์ สองกิกะไบต์ โอ ซี Edition เป็น overclock จากโรงงานนะครับตัวนี้ พร้อมกับตรง driver โผล่ครบและ อุ้ย และ Gaming Mode Gaming App พูดผิด เอ็ม เอส ไอ Gaming App ยาเจ็บบอกว่าเจ็บ นี่ไม่ได้ซื้อพรีเมียมนะครับ โอ้ย คันจมูก Here's your magic เอาเก่ง เอาเก่งลูกเก่ง เก่ง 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 เก่งลูกเก่ง สายนี้ยศ up นะครับ หมายถึง level up สายนี้ อ๋อ ได้ อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะนี่อ่ะ ได้ดาวครับ เดี๋ยวกล่องพยาบาลที่ระวังไว้เมื่อกี้เมื่อกี้อุ้ยได้ dog tag ได้อะไรเยอะอ๋อ เรายศ up พูดผิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งลูกเก่งเก่ง อุ้ยเก่งจริงละทีนี้ อุ้ยได้อะไรเยอะแยะเลย โดดร่มโดดร่ม โดด อ่ะไม่โดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยไม่มีฟรีเอ้ย ไปตาย สวยงาม อ่ะเกมจะจบแล้วตึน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 อะไรเนี่ย จบกันไป ยศอัพนะครับ ครั้งนี้ ดูว่าเราได้อะไรบ้าง Award Kit Unlocks เรา unlock ของ Laser Sight ของ เอ็ม สิบหก เอ สาม มี Dog Tag เอ็ม สิบหก นะครับ แล้วก็กล้องกล้องแบบ Night Vision ด้วย อันนี้ Assault Rifle Dog Tag Ammo Ammo Special Searching คืออะไร ไม่แน่ใจ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้คงต้องขอจบไปเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ ก็เจอกันได้ใหม่ครับ ใน Blue Sailboat สวัสดีครับ